ตัวเขาก็ได้ไปบังเกิดใหม่เป็น <laughs> เทพบุตร ภุมมเทวา ระดับกลาง สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ที่มีที่อยู่อาศัย ซ่อนอยู่บนโลกมนุษย์ ใกล้ๆกับที่ทำงานเดิมของตัวเขา ในทันที ตามทันป่ะจ๊ะ นี่นะ เป็นเทพบุตรพรหมเทวาระดับ กลางเลยจ้ะเหมือนชนชั้นกลางงั้นน่ะ สายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ นี่เนาะที่อยู่ที่อาศัย หรือที่เราเรียกว่าวิมานอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เรียกว่าบ้าน ถ้าเป็นกลางๆคือที่อยู่ที่อาศัย ตามทันไหมจ๊ะ สำหรับภูมิเทวาสายวิทยาธรกึ่งยักษ์นั้นก็คือ ภูมิเทวาที่มีอัธยาศัยสองอย่างมาผสมผสานกัน นี่เนาะ ได้แก่อัธยาศัยของวิทยาธร ที่รักในการเรียนรู้ศาสตร์และความรู้ต่างๆ กับ อัธยาศัยของยักษ์ที่มักโกรธ ขี้โมโหและหงุดหงิดง่าย ไหนๆใครมีสองอย่างอันนี้มึง ไม่มีเหรอ อ๋อ ตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นเมื่ออัธยาศัยทั้งสองอย่างดังกล่าว หรืออัธยาศัยที่รักในการเรียนรู้กับอัธยาศัยที่มักโกรธ ได้มาผสมผสานกันแล้ว จึงทำให้ภูมิเทวาสายนี้มีลักษณะเป็นวิทยาธรกึ่งยักษ์นั่นเอง โดยเฉพาะ ท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ จะมีลักษณะกาย เหมือนกับเทพบุตรภูมิ เทวาระดับกลาง หรือชนชั้นกลางของภูมิเทวา ลักษณะกายดูเผินๆกันนะจ๊ะ เพียงแต่ นี่ ผิวของเขา จะเป็นสีดำอมแดง มีเลือดฝาด และหยาบกว่าผิวของเทพบุตรพรหมเทวา ระดับกลาง ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งโดยปกติทั่วไป พรหมเทวาระดับกลางจะมีผิวขาว ผ่องใส ชนชั้นกลางของพรหมเทวาเนี่ยจ๊ะ จะมีผิวขาวผ่องใสและละเอียดกว่าผิวของมนุษย์ ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งถ้าจะอุปมาให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ผิวของพรหมเทวาระดับกลาง ก็จะมีความละเอียดและนุ่มนวลละไม้คล้ายกับสำลีที่นุ่มๆนี่เขาอุปมานะจ๊ะ ส่วนผิวของเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ซึ่งเป็นภุมมเทวา ระดับกลางสายวิทยาธรกึ่งยักษ์ ผิวนะจ๊ะ จะมีความละเอียดคล้ายกับฟองน้ำ ระหว่างสำลีที่นุ่มกับฟองน้ำตามได้ไหมจ๊ะ แต่ไม่หยาบกร้านเหมือนกับสกอตไบรท์ ในอุปมานะอุปมาให้ฟัง อีกทั้งเวลาโกรธ เทพบุตร ภุมมเทวาวิทยาธรกึ่งยักษ์เนี่ยจ๊ะ คืออันนี้เป็นกลางๆนะ ที่เป็นสายวิทยาธรกึ่งยักษ์เนี่ย ก็จะมีเขี้ยวงอกออกมาอีกด้วย จะเป็นเฉพาะเวลาโกรธแต่เวลาปกติ ไม่มี สายวิทยาธรกึ่งยักษ์จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าโกรธก็จะมีเขี้ยวงอกออกมา ถ้าไม่โกรธก็ไม่มี ซึ่ง เขี้ยวที่งอกออกมานี้ จะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย และไม่เหมือนกับเขี้ยวลากอะไรนะ ลากบาดาลเนี่ย หรือเขี้ยวลอยฟ้า และไม่เหมือนเขี้ยวกับพวกที่เราเข้าใจกันจากหนังหรือภาพยนตร์ที่เคยได้ดูได้ชม หรือคิดคำนึง บางคนว่าอาจจะเหมือนเขี้ยวของแวมไพร์หรือเขี้ยวของแดกคูล่าเป็นต้น ซึ่งแวมไพร์หรือแดกคูล่าก็คล้ายๆอย่างนี้นะ ส่วนวิมานหรือที่อยู่อาศัย ของท่านเทพบุตร ใหม่นี้นะจ๊ะ จะมีลักษณะเป็นวิมานที่เรียบๆง่ายๆขนาดปานกลาง ที่สูงประมาณตึก6ชั้น เดี๋ยวลงรายละเอียดมากไปไหมจ๊ะเนี่ย ซึ่งตัววิมานจะประกอบด้วยโลหะสีเงิน สีขาวและแก้วผลึกขนาดใหญ่ ที่มีขอบเขตกว้างขวางตามธรรมชาติตรงนี้ และอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานเดิมในสมัยที่ตัวเขายังเป็นมนุษย์ ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งโดยรอบวิมานของท่านเทพบุตร ใหม่เนี่ย จะมีวิมานหรือที่อยู่อาศัย ของเราภูมิเทวาที่มีความชอบคล้ายๆกันอยู่หลายวิมาน นอกจากนี้ ท่านเทพบุตรใหม่ยังมีบริวารอเมนทิพย์ ที่คอยรับใช้ดูแลอยู่ประมาณ20 ตน นี่นะจ๊ะ เพราะเป็นภูมิเทวานี่จ๊ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากผลแห่งบุญที่ตัวเขาได้เคยทำบุญแบบสงเคราะห์โลกเอาไว้ในสมัยที่ตัวเขายังเป็นมนุษย์ เช่นบริจาคทั้งเงินสิ่งของความรู้ให้กับผู้อื่นและสังคมเป็นต้นนี่นะจ๊ะ และเมื่อมาถึงจุดนี้นี่ ลูกนักเรียนอนุบาลคงอยากจะรู้ว่า หลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย วินาทีแรกที่ตัวเขาได้ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ แปรเปลี่ยนไปเป็นเทพบุตรภูมิเทวานั้นน่ะ ตัวเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร และจากวันเวลาที่ผ่านมาในช่วง10 เดือนหลังจากที่ตัวเขาได้ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาในภพภูมิใหม่แห่งนี้จะน่าสนุกขนาดไหน นี่นะจ๊ะ ตัวเขาจะได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนบ้านภูมิเทวา ที่อยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งนั้นหรือไม่อย่างไร นี่นะจ๊ะภายหลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ตัวเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับหลับแล้วตื่นขึ้นบนเตียง มันวุบไปนะจ๊ะ วุบแล้วก็ตื่นขึ้นเลย บนเตียงเลย ซึ่งตั้งอยู่กลางวิมานหรือที่อยู่อาศัยของตัวเขา แล้วทันทีที่ตัวเขาได้ลืมตาขึ้น ตัวเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจและประหลาดใจกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่โดยรอบเป็นอย่างมาก นอกจากตัวเขาจะมีความรู้สึกเช่นนั้นแล้วเนี่ย ตัวเขายังรู้สึกอีกว่าโอ้ช่างอัศจรรย์เหลือเกิน อาการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ตัวเขาเป็นอยู่ มันได้หายไปเป็นปลิดทิ้งแล้ว อีกทั้งตัวเขายังแลดูหนุ่มขึ้นและหล่อขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย แต่ในตอนนั้นตัวเขาจะแลดูเหมือนกับชายหนุ่มที่มีอายุประมาณ 35-40 ปีนะจ๊ะ เขาก็เสียชีวิตอายุ 56 ปี และเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งซึ่งก็ไม่นานนัก ก็ได้มีหัวหน้าของเหล่าบริวารมากล่าว ต้อนรับตัวเขา หัวหน้าของเหล่าบริวาร 20 ตนนั่นนะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ แล้วก็ได้แนะนำสังคมใหม่ หรือสังคมภูมิเทวาแห่งนี้ให้เขาได้รู้จัก จากนั้นหัวหน้าของเหล่าบริวารก็ได้พาท่าน เทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ไปชมทิพยสมบัติที่อยู่ในตัววิมาน ซึ่งตัวท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ก็รู้สึกตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจในทิพยสมบัติต่างๆเหล่านั้น เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเตียงที่ใช้นอน ก็เป็นเตียงที่เรียบหรูดูดีมีสไตล์ high class แถมยังลอยได้อีกด้วย ลอยได้นะจ๊ะ ไม่เพียงแค่นั้นเขาจะชอบเรียบๆอย่างนี้นะจ๊ะอัธยาศัย ไม่เพียงแค่นั้น ในเวลาที่ตัวเขาอยากจะฟังเพลงที่เขาชอบ เพลงดังกล่าวก็จะค่อยๆดังขึ้นมาเองแบบเป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ใดๆเหมือนอย่างในโลกมนุษย์นี้เลย ตามทันไหมจ๊ะ หรือในยามที่ตัวเขาต้องการจะรับประทานอาหาร ก็จะมีเหล่าบริวารนำอาหารที่เขาชอบ ให้ตัวเขาได้รับประทาน โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากบอกใครเลย นั่นก็เป็นภาพสมมุตินะจ๊ะ เป็นต้น เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่วิมานแห่งนี้เนี่ย ช่าง perfect และไฮเทค ตามทันไหมจ๊ะ อีกทั้งยังตอบสนองความต้องการของเขา ในสมัยที่ตัวเขายังมีชีวิตอยู่อย่างสุดๆ ตามทันไหมจ๊ะ ก็เป็นไปตามกำลังบุญและตามกำลังความรู้สมัยตอนเป็นมนุษย์ แล้วก็ Clear Mind and Cloudy Mind เลย ของเขานะจ๊ะ และหลังจากที่หัวหน้าของเหล่าบริวาร ได้พาท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ ไปชมทิพยสมบัติที่อยู่ในตัววิมานบางส่วน นะจ๊ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำโดยหัวหน้าบริวารนะจ๊ะ หัวหน้าของเหล่าบริวารก็ได้พาตัวเข้าไปชมทิพยสมบัติต่างๆที่อยู่ภายนอกตัววิมาน ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมสวนและสระเป็นต้น ติดตามทันไหมจ๊ะ
ทันค่ะ
เราจะเห็นว่าลักษณะจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็น เพราะภุมมเทวาก็คือจะคล้ายๆกันในเมืองมนุษย์ คล้ายกับมนุษย์นี่มากเลย อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าสูงขึ้นไปสูงไปก็จะค่อยๆแตกต่างขึ้นไปเรื่อยๆ แต่นี่อยู่ใกล้ที่ทำงานเดิมไง ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ และเมื่อตัวเขาได้เห็นทิพยสมบัติเหล่านั้นแล้ว ตัวเขาก็จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจ และก็อัศจรรย์ใจกับทิพยสมบัติเหล่านั้นอย่างสุดๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไฮเทค สวยงามและเรียบง่ายแบบเนียบเฉียบกริบ ซึ่งโดนใจตัวเขามากๆเลย นี่นะจ๊ะ อัธยาศัยก็เป็นอย่างนี้ กำลังบุญก็ประกอบกันอย่างนี้นะจ๊ะ และเมื่อวันเวลาผ่านไป จนกระทั่งมาถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวง 10 เดือนที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ ตั้งแต่คาเวลาโลกเดือนตุลาคม จนกระทั่งมาถึงวันพระจันทร์เต็มดวงหรือวันพระใหญ่ขึ้น15 ค่ำในเมืองมนุษย์ ก็ได้มีเพื่อนบ้าน ภุมมเทวาที่มีวิมานอยู่ติดกัน มาหาท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ถึงที่วิมานของเขา เพื่อเชิญให้เขาไปประชุมร่วมกับเพื่อนๆภุมมเทวา และพบกับหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าโซนนั้นน่ะ ถึงแม้ในตอนเป็นมนุษย์อยู่ก็จะเป็นคนเก็บตัวหรือ สันโดษแต่นี่ไปอยู่สังคมใหม่ ก็ต้องเรียนรู้ใหม่อย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งภุมมเทวาที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ จะมีการประชุมร่วมกันในทุกๆวันที่พระจันทร์เต็มดวง วันฟูลมูนเนี่ยนะ หรือในทุกๆวันพระขึ้น15 ค่ำในเมืองมนุษย์นั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อท่านเทวบุตรสตีฟ จ็อบส์ได้ทราบเช่นนั้นแล้ว ตัวเขาก็เกิดความรู้สึกสนใจ และอยากที่จะรู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น ในที่ประชุมแห่งนั้นบ้าง พอเพื่อนบ้านมาชวนแล้ว ให้ไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน นี่เนาะ และเมื่อท่าน เทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ได้ไปถึงที่ประชุมแห่งนั้นแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะว่ามันใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะตรงนั้นนะ เพื่อนบ้านภุมมเทวา ที่มีวิมานอยู่ติดกับวิมานของเขา ถามทันไหมจ๊ะ ก็ได้แนะนำตัวเขาให้หัวหน้าหมู่บ้าน และเพื่อนๆภูมิเทวา ในหมู่บ้านนั้น ทุกท่าน ได้รู้จัก จากนั้นหัวหน้าหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งนั้น ก็ได้พูดถึงเรื่องกฎระเบียบ และข้อปฏิบัติต่างๆให้กับท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ได้รับทราบว่า สิ่งไหนควรทำและสิ่งไหนไม่ควรทำ อย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งหลังจากที่การประชุมได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ก็ได้รีบกลับมายังวิมานของตัวเขาเอง เพราะตัวเขายังรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆหรือทิพยสมบัติที่อยู่ภายในวิมานของเขา คือเสร็จจากที่ประชุมก็กลับเลยภายหลังจากที่ท่านเทพบุตรสตีฟ จ็อบส์ เทพบุตรใหม่ ได้เป็นที่รู้จักของเพื่อนๆภูมิเทวาที่อยู่ในหมู่บ้าน ภูมิเทวาแห่งนั้นแล้ว ก็ได้มีเพื่อนบ้านภูมิเทวาหลายๆท่าน แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ ที่วิมานของเขาอยู่เรื่อยๆซึ่งเพื่อนบ้านภูมิเทวาเหล่านั้นเนี่ย ก็มักจะกล่าวชื่นชมเกี่ยวกับเรื่องผลงานของท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ในเมืองมนุษย์ ที่ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ตามทันไหมจ๊ะ เราจะได้นึกถึงภาพหัวข้อสนทนากันอะไรต่างๆอย่าลืมว่านี่เพิ่ง10 เดือน นี่นะจ๊ะหัวข้อสนทนาก็จะอยู่ ประมาณอย่างนี้ อย่างนี้นะจ๊ะซึ่ง เรื่องราวการพูดถึงผลงาน ของกันและกันนั้น ของกันและกันนะจ๊ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับภูมิเทวาที่อาศัย อยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งนี้ คือมีรสนิยมคล้ายๆกันแล้วก็กำลังบุญ ไล่เลี่ยกันอย่างนี้นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ แล้วก็มีอัธยาศัยคล้ายๆกันด้วย ที่กึ่งยักษ์อะไรนั่นนะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ ที่เขาพูดเรื่องราวเกี่ยวเรื่องผลงานของกันและกันนี่จ๊ะ ภูมิเทวาแต่ละท่านที่อยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีผลงานเด่นๆดังๆที่ตัวเองได้เคยสร้างสรรค์เอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสิ้น ดังนั้นภูมิเทวาแต่ละท่าน จึงมักจะชอบเอาผลงานของตัวเองเนี่ย มาเมาให้กับเพื่อนๆภูมิเทวา ท่านอื่นๆได้ฟังกันอย่างสนุกสนาน นอกจากนั้นพวกเขาก็จะชอบติดตามผลงานของพวกเขาอยู่เรื่อยๆและพวกเขาก็จะพยายามไปดลจิตดลใจคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่สืบทอดงานต่อจากพวกเขา ให้มุ่งมั่นพัฒนางานและทำในสิ่งที่พวกเขาได้ตั้งใจเอาไว้ แต่ไม่ถึงกับเข้าสิงนะ แค่ดลจิตดลใจนะคือนึกคิดก็ขอให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตามทันไหมจ๊ะ ซึ่ง ถ้าหากคนเหล่านั้นสามารถทำในสิ่งที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้ คือพวกภูมิเทวาตั้งใจไว้สมัยเป็นมนุษย์นี่นะจ๊ะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จ พวกเขาก็จะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ ขณะเป็นภูมิเทวาก็ยังภาคภูมิใจนี่นะจ๊ะ แล้วก็จะนำความสำเร็จของเรื่องนี้ ไปเมาแตกแหลกลาน ให้เพื่อนๆภูมิเทวาได้รับฟังกันอย่างทั่วหน้า ซึ่งในช่วง10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ ยังไม่มีอารมณ์โกรธขึ้นเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเขานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ตัวเขาชอบ และตอบสนองความใช่ของตัวเขาทั้งหมด เรียกได้ว่ามองไปทางไหนตัวเขาก็รู้สึกถูกใจชอบใจและ สุขใจไปหมดเลย ตามนั้นไหมจ๊ะ ซึ่งในระหว่างที่ท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ กำลังเพลิดเพลินการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมภูมิเทวาแห่งนั้น ก็ได้มีกระแสธารแห่งบุญจากที่แห่งหนึ่ง ไปเชื่อมจรดที่ศูนย์กลางกายของท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ ซึ่งทันทีที่กระแสบุญดังกล่าวได้ไปจรดเชื่อมที่ศูนย์กลางกายของเขาเนี่ย ก็เป็นผลทำให้ใจของเขา บังเกิดความสว่างไสวขึ้นมาในทันที และภาพของแหล่งกำเนิดแสงสว่าง ที่มาจากคนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้สร้างองค์พระธรรมกายยอมตัวกับตัวเขา แล้วก็นึกถึงเขาก็ได้ไปปรากฏฉายขึ้นภายในใจของเขา และเมื่อท่านเทพบุตรใหม่สตีฟ จ็อบส์ได้เห็นภาพของการทำบุญดังกล่าวแล้ว ตัวเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร อีกทั้งเขาก็อนุโมทนาบุญไม่เป็น จึงไม่ได้อนุโมทนาบุญคนเหล่านั้น คือไม่รู้อะไรแต่รู้สึกว่าดี แต่สิ่งที่เขาได้รับรู้ในตอนนั้นคือตัวเขารู้สึกดีใจชอบใจแล้วก็เป็นสุขใจ เมื่อตัวเขารู้สึกเช่นนั้นตัวเขาจึงได้นึกขอบคุณคนเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอิบเบิกบานใจนั่นเอง นี่นะจ๊ะ คือรู้สึกเป็นสุขใจ ดีใจชอบใจอะไรต่างเหล่านี้ แต่ถ้าเขาอนุโมทนาบุญเป็นนี่นะจ๊ะ เขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกเยอะแยะ มันต้องมีใครไปบอกเขาเนี่ย นี่นะจ๊ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครไปบอกอะไร นี่นะ ก็ อารมณ์นี้เขาจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ ลงรายละเอียดมากไปไหมเนี่ย อันนี้ถามจริงๆไงเนี่ย มันมากไปไหม เราจะลืมในของภูมิเทวามจะคล้ายๆกับของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในระดับพื้นมนุษย์ อย่างนี้นะจ๊ะนอกจากสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงอะไรล่ะ หิมพานต์นะจ๊ะก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ส่วนคำถามข้อต่อไปเนี่ย ที่ถามว่าบุพกรรมที่ทำให้คุณสตีฟ จ็อบส์ต้องมาเสียชีวิตด้วย โรคมะเร็งตับอ่อนในภพชาติปัจจุบันเราก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะจ๊ะ